ฮัลโหลสวัสดีค่ะ นี่นะคะ หน้าตาอาหารแบบดิจิตอลเลยนะคะอ่ะของของมึงอะไรครีม
เหมือนกันหมดเลย
เหมือนกันนะคะ อันนี้เป็นน้องจากจากโรงเรียนอะไรนะคะ
เบญจมะค่ะ
ค่ะ น้องๆจากโรงเรียนเบญจมาศนะคะเจด้าเป็นคนที่สนิทกับคนง่ายเลยมากเลยนะคะเอออาหารวันนี้นะคะ ก็จะเป็นปลาเอียงกับโอ้โหพี่น้อง
ปลาทู
ปลาทูทอด ปลาทูปิ้งนะคะ
อันนี้อะไร
จะจะให้ดูอ่า
เฮ้ยมันเหมือนมันราดอันนี้ มันต้องราดอันนี้ก่อน
เออแมนแมน นี่นะคะ มันจะเป็นเออเขาเรียกว่าอะไรนะมึง
ซาบะ ปลาซาบะ
ไม่อันนี้เนี่ย
อ๋อ น้ำซอส
น้ำซอสนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรวะ
โชยุก็ไม่ใช่
ซอสหอยนางรม
หอยนางรมก็ไม่ใช่
เดี๋ยวเราก็จะราดไปหมดเลยนะคะ ราดลงไป เดี๋ยวจะได้ให้ดูอีกรอบหนึ่งราดตรงผักด้วยนะคะ มึงกินผักไหม
ไม่
ถ้าไม่กินก็เอามาให้กู อ่า ให้ดูแบบเลิศๆเราใส่เสื้อกรรมการนักเรียนมาเหมือนกันเลยใช่ไหม
โอ้ยมึง
ต้องให้เครดิตนะคะ เสื้อสวยไหมล่ะเสื้อกรรมการนักเรียนโรงเรียนฉัน
ที่ผ่านออกแบบ
เลิศ
ได้ก้างกันปะ หึก้าง
มึงได้
อืม แต่กูก็กินไปนั่นแหละ
อืม จะบรรยายให้ฟัง คือซอสมันจะมีความหวานนิดนึง แล้วก็ปลานุ่ม แล้วก็ข้าวก็นุ่ม เป็นข้าวอารมณ์ประมาณ อารมณ์ข้าวญี่ปุ่นนะมึง อืม ลองชิมสิ
อ้าว
อืม อร่อยไหมมึง
อร่อย
เห็นไหมบอกแล้วมันเด็ด
ปลาทู
อืม เราได้ยินเสียงสัตว์ด้วยแหละ รู้สึกว่าตอนนี้อะเราเข้าใกล้กับแบบเพื่อนเรามากขึ้นนะ เพราะว่าแบบพวกแบบพวกสัตว์ทั้งหลายอะเป็นเพื่อนเจด้าเองนะคะ เพราะว่าเจด้าคุ้นเคยกับสัตว์
เพราะเจด้าเลี้ยงสัตว์อยู่ในป่าค่ะ
เป็นสัตว์
เลี้ยงสัตว์อยู่ในป่าใช่ไหมเจด้า
เดี๋ยวจะมี เอ่อ เดินทางไกลด้วยใช่ไหม ศึกษานะคะ เดี๋ยวเจด้าจะถ่ายมาให้ดูเผื่อเป็นความรู้นะคะ แก่เพื่อนๆและน้องๆทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครอยากได้ความรู้เกี่ยวกับป่านะคะ สี่วันนี้ต้องดูคลิปเจด้านะคะ เจด้าจะอัพความรู้ให้เต็มที่เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นต้นมงต้นไม้ อืม เปลี่ยนโหมดแป๊บนึง เห็นไหม ตรงนั้นน่ะ ป้ายน่ะ ป้าย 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 เออ ป้าย ป้าย เห็นแมวไหมเมื่อกี้ แมวในป้ายอ่ะ จะเล่าให้ฟังว่า ตอนนั้นไปงานแต่งของญาติที่ลาว แล้ว ประเทศลาวก็จะมีป่าเหมือนกันนี่แหละ แล้วทีนี้คือเห็นเขาจับแมวตัวแบบนี้มา รู้ ตอนแรกนึกว่าเสือดาวเว้ย ไม่ใช่ แต่มันคือ
แมวละหินอ่อนปะแมวป่า
ไม่รู้มันคือแมวป่า อืม
เอามาฆ่าแล้วนะ
แต่จริงๆมันมีน้อยอยู่แล้วไง ก็ยิ่งไปแบบไปฆ่ามัน แต่เขา ส่วนมากเขากินแต่ว่าเป็นอาหารนั่นแหละ จริงๆมันก็ไม่ผิดหรอก
ผิด
แต่จริงๆมันก็ผิด มึง กูคิดนะ ถ้ากูมีตังค์อ่ะ กูจะไปเปิดร้าน เปิดโรงน้ำแข็งที่ลาว
ทำไมวะ
มันไม่มีเลยเว้ย มีแต่ว่ามันน้ำแข็งมันแพง
จริงดิ
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้นะคะ อยากมาเป็นหุ้นส่วนกับเจด้านะคะ เชิญ อยากมีความรู้ต้องติดตามเรา สองคน